สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมได้รับภารกิจครับให้ประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ให้กับสตรีมเมอร์ที่กำลังดังตอนนี้เลย และเขาไม่ได้ดังแค่สตรีมเมอร์ด้วยนะ เขาเป็นดีเจเป็นนักแสดงเป็นดาราอุ้ยเป็นครบเลย และที่สำคัญคือเครื่องที่เราจะประกอบให้เขาเนี่ยมีครบทุกอย่างที่สตรีมเมอร์ต้องใช้นะครับ แล้วก็สเปคต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดด้วย แต่ปัญหาของผมครับคุณผู้ชมครับ นี่ มันเยอะจนผมไม่รู้จะเริ่มยังไงครับนะฮะเอาเป็นว่าให้กำลังใจผมด้วยนะครับ การประกอบเครื่องครั้งนี้เนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าประกอบปุ๊บจะเปิดติดไหมครับส่วนละเอียดอ่อนเราใส่หมดแล้ว ซี พี ยู SSD ที่เหลือเราเป็นส่วนงานเคสก่อน จะเอา PSU หรือ Power Supply ใส่เข้าไปกับ Divider ห้าร้อย ตัวนี้เรียบร้อยครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก สอง ชั่วโมงเกือบเกือบสามชั่วโมงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะยกเครื่องนี้นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ Gaming Gear ยกเซตไปที่บ้าน ดี เจ อาร์ต กันครับนี่เรามาเราไม่บอกเขาเลยนะ เขายังไม่รู้เลยว่าเราเอาเอาคอมมาให้ อุปกรณ์ Gaming Gear มาให้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
โอ้โห
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมฮะ
แหมเซตเป็นรายการทีวีใช่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่มนัสครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เราไม่ได้นัดแนะกันมาก่อนนะฮะ
ไม่น่าแน่เลยครับ
ไม่นัดเลยไม่นัดเลย
wireless พร้อมของวางขนาดนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเริ่มต้นจากเมาส์ตัวเดียวที่ต้องการแต่ตอนนี้ดูสิฮะ
ครับ ใช่
คือไม่ได้เกรงใจเขาแหละคือเต็มที่เลยอ่ะ คือไม่ได้เกรงมีความเกรงใจหรอกแต่เราก็เอามาใช้งาน
ใช่
คือตอนนี้ทั้งผมและเมีย
ครับ
เป็นสตรีมเมอร์ทั้งคู่แล้วครับ
สุดยอด นี่ไงที่ผมถึงมา
เดี๋ยวเหลือลูกอีกคน
รอเลยครับพี่
เหลืออาทิอีกคนให้เล่นสามเครื่องพร้อมกันเลยพ่อแม่ลูก
พร้อมจัดให้ครับ
ก่อนอื่นเลยพี่
ครับ
ผมขอโทษพี่ก่อนนะเพราะว่าคลิปที่ไปทำกับ
ครับ
เจ เอ บี อ่ะ
ครับ
ผมอ่านชื่อแบรนด์พี่ว่า The More Take
อ่ะอุ้ย
โอ้โหผมขอโทษ
โอ้ยอันนั้นดีเลยครับพี่
ดีเลยฮะ
มันเป็นที่พูดถึงครับ
อ๋อผมก็กลัวเจ้าของแบรนด์เขาจะโกรธ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะฮะ
The Mall Take ผมก็เลยไปเดิน The Mall บางกะปิ
โอ้โหครับผม
ครับผม
แต่นี่คือเป็น The More Take เกือบทั้งหมด
ใช่ The Mall Take เนี่ย Thermaltake เนี่ยผมไหลตามพี่แล้ว จริงๆ เซตนี้ที่ใช้ Thermaltake ก็จะมีเคสนะครับ แล้วก็ชุดระบายความร้อน อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยพี่
มีพัดลมกี่ตัวเนี่ยคุณ
พัดลมสองตัว พัดลมอันนี้จะไม่มีไฟ แต่ว่ามันจะเน้นเรื่องของความแรง
อ่าเน้นเป่า
เพราะนั้นได้ความเย็นใช่แล้วก็มีจอบอกอุณหภูมิ
ครับ อืม
ตั้งค่าไฟใส่รูปพี่ได้ใส่รูปอาทิตย์ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แรมก็จะเป็น TOUGHRAM ครับพี่
อืม
สิบหกกิกบัสสามพันสองร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีอีก
ครับ
สิบหกกิกมาเติมให้
อ่าพี่พูดแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับพี่พูดแล้วนะครับ
<laughs> ไม่น่ารีบไม่น่ารีบออกปากเลยผม
ได้ ได้ยินนะฮะทุกคนได้ยินนะฮะทุกคนได้ยินนะฮะ
<laughs> ส่วนอื่นๆจะมีเมนบอร์ดจากทาง ASUS ซึ่งเป็น
ครับ
แซด ห้าเก้าศูนย์ ก็เป็นซีรีส์ใหม่เหมือนกัน
อืมขอบคุณเอซุสครับ
อืมแล้วก็แน่นอนครับ ซี พี ยู ที่ใช้
ครับ
สำคัญมากอันนี้
เอ่อ ไอเจ็ด
Intel ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด คือ Gen ล่าสุด
เอ๊ะไอตัวเก่าผมก็ใช้ Intel
ใช่ อันนั้นน่าจะ Gen สิบ ครับ
โห
อันนี้ Gen สิบเอ็ด ล่าสุดของล่าสุดครับ
โหไม่เป็นไรผมสลับได้ครับ
ครับผม
<laughs> เมียไม่รู้หรอกครับผม
แล้วก็นี่ฮะ SSD
อืม
เป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี อันนี้รุ่นยอดนิยมเลยจาก ดับเบิลยู ดี
ครับ
หนึ่ง เทราไบต์ครับพี่ เป็นข้อเลย Power Supply ก็เป็น ที ที อยู่ด้านใน
ครับ
แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ มีไฟอาร์
อืม
จี บี ด้วย นี่ฮะ ประกัน สิบ ปีพี่
สิบปีเลยครับโอเค
อาทิตย์น่าจะเรียนมหาลัยแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพิ่งสามขวบครับน้องเพิ่งสามขวบเอง
<laughs> ครับนะฮะอันนี้ก็เป็น set system
อ่า
ทั้งหมดของเครื่องนี้
คือมันเป็นรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย เคสก็รุ่นใหม่
อืม
เคสชื่อรุ่นว่า Divider ห้าร้อย
อ่า
มันมีดีไซน์ซึ่งฝาด้านข้างมันจะเป็นทรงสามเหลี่ยม ที่เปลี่ยน fill ได้ มันจะเป็นกระจกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหล็ก
อ่า
ปิดทึบอ่าหรือ
เดี๋ยวเราปิดให้ดูเดี๋ยวเราปิดให้ดูได้ฮะ
ได้เรามีกระจกมาเตรียมไว้
ครับ
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
โอ้โหโคตรคุ้มเลยเยี่ยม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 ตอนแรกผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพี่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ
ครับ อ่าฮะ
แต่เวลาน้องๆในเวลาเขาเล่นเล่นเกมเนี่ยเขาจะคุยกันแบบเฮ้ยตัวนั้นต้องใช้อันนี้ยี่ห้อนี้อะไรอย่างนี้นี่
อ่าใช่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 
ผมอะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่พอถ้าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยทีเดียวคือจบ
ครับ อ่า
ใหม่หมดน้องพี่ไม่รู้ว่ารุ่นตัวไหนหรอกคือใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมด หลักๆ ตอนนี้พี่เล่นเกมอะไรบ้าง stream อะไรบ้าง
คือถ้าเล่นก็จะมี จี ที เอ
ครับ
แล้วก็ FIFA
อ๋อ
FIFA ออนไลน์
ครับ
พับ จี
อ่าฮะ
ที่ที่พอจะเล่นได้นะฮะ
โอ้โห
หลักๆสามเกมเนี้ยที่ผมเล่นเอามองอัดอะไรก็ปุ๊บ
อือฮึ ก็เล่นไปเรื่อยแต่ว่าหลักๆ
เล่นไปเรื่อย
ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นหรือคุณผู้ชมรู้จักเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น จี ที เอ
จี ที เอ เพราะมันเล่นเยอะเพราะว่าเราสร้างเมืองเองไงพี่
อ่าเมืองชื่ออะไรครับพี่
เค เค Town
เค เค Town ย่อมาจาก
อ่าโคตรคูลทาว
สุดยอด
โคตรคูลทาวก็
ได้ข่าวว่าต่อคิวเข้ากันเป็นชั่วโมงเลยครับห้องนี้
คือเราเราทำเหมือนเท่จริงๆเราเราอั้นไว้แค่นั้นเองฮะ
ครับ
จริงๆคนน้อยแล้วถึงอั้นให้มันเข้าช้าๆจะได้ดูเท่ๆครับ ไม่ครับคนคนสมัครเยอะคนสมัครสองสองหมื่นกว่า
มีบางคน คนสมัครเยอะ โอ้
แต่มันเข้าเมืองได้ก็เพิ่งรู้ว่ามันได้แค่สามร้อยคนเดี๋ยวจะค่อยๆขยายเป็นสี่ร้อยห้าร้อยกำลังกำลังมีแผนอยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ค่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆโดยใช้คอมตัวนี้นะฮะในการเล่น
เดี๋ยวผมจะ สุดยอด
ครับผม
นะฮะ
จริงๆมันมันไม่ใช่แค่ stream นะเพราะหลังๆพอเราทำงานข้างนอกก็ไม่ค่อยได้
ครับ work from home
มันก็ ต้องมีงานออนไลน์นี่ก็ทำได้หมดถูกไหมพี่
ได้หมดเลย
เพราะอุปกรณ์เราก็มีกล้องมีลำโพงมีไมค์ทุกอย่างครบ
เซตเนี้ยสามารถ stream ได้ออนไลน์ได้ work from home ได้พี่จัดรายการที่บ้านก็ได้
อ่ะจัดรายการที่บ้าน
ได้
อ้าวอย่างนี้ยิ่งสบายเลย
เพราะว่าถ้าเป็นเซตจัดรายการเนี่ยพี่ก็จะมีกล้องเว็บแคม
ครับ
จาก AVerMedia
นี่
นี่แล้วก็มีไมค์คอนเดนเซอร์
นี่
เป็นไมค์ตั้งโต๊ะนะสายวิทยุจะรู้กัน
ครับ
อ่าแล้วก็การ์ด capture อันนี้ก็ใช้ใช้ capture ภาพของของเกมที่พี่เล่นก็สามารถปล่อย stream ได้อันนั้นเป็นเมนบอร์ดฮะ
อันนี้อะไร เมนบอร์ด
เมนบอร์ด ASUS แซด ห้าเก้าศูนย์ ที่อยู่ข้างใน
และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของหน้าจอ
ใช่ครับ เป็นจอ gaming จาก ASUS
ครับ
นะครับ ก็สองรุ่นนี้เนี่ยเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้ว
อืม
ตัวหนึ่งจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์
อืม
เดี๋ยวหลายคนจะงงว่า เอ๊ะทำไมจอมารุ่นไม่เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็เผื่อไว้พี่อาร์ตอ่านคอมเมนต์หนึ่งตัวเพราะมันสามารถ rotate เป็นแบบแนวตั้งได้อ่า
อ่า
อีกตัวหนึ่งพี่ก็ใช้เล่นได้เลยอะไร
จริงๆ ASUS น่ารักมากเพราะว่าที่ใช้อยู่ก็เป็น ASUS
โอ้
ยี่สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกัน
ครับ
ผมว่านี่เป็นเซตเซตที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะคือแบบทีเดียวปึ้งเดียวแล้วอยู่ไปเลยอ่ะ
จบเลยแต่ว่าที่สำคัญในวันนี้เนี่ยที่เราเลือกพี่อาร์ตในการ support เนี่ย
ครับ
คือเรื่องของอุปกรณ์ gaming gear
อ่า
เมื่อกี้พี่บอกว่าเล่น จี ที เอ
อ่า
เล่น พับ จีเล่น
อ่า
FIFA คือทุกเกมเนี่ยผมว่าอุปกรณ์ gaming gear มันค่อนข้างสำคัญ
ครับ
หลาย ๆ อย่างมันสามารถเซตได้เพื่อให้เหมาะสมกับเกมพี่
อืม
ก็เลยจัดชุดเต็ม
อืม
เพราะว่า ที ที เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีแบรนด์ที่ชื่อว่า ที ที Esport ก็ก็คือทำแบบพวก gaming โดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็ support พวกนักกีฬา e-sport
ฮะ
จนหลังๆเขา rebrand มาเป็นตัว ที ที Premium
ครับ
ให้มันเหลือแบรนด์เดียว ซึ่งทุกอย่างมันจะเป็น ที ที Premium หมดเลย
พรีเมียมทั้งหมดเลย
แล้วนี่ก็เป็นรุ่นใหม่ของ ที ที Premium ที่ออกมา
โห
มันเป็นซีรีส์พี่ ซีรีส์ Argent
ครับ
อ่า Argent เอ็ม ห้า เอ็ม บี หนึ่ง เค ห้า อะไรต่างๆ ทุกอย่างเป็น Argent หมดเลย
ครับ
จัดให้พี่อาร์ตยกเซตพี่เป็นคนเล่นเกมตอนนี้ภาพค่อนข้างชัด จี ที เอ
ครับ
พับ จี อะไรต่างๆแล้วก็ล่าสุดเปิดเมือง
ครับ
เค เค Town
อ่า
เราก็เลยเห็นตรง Gaming Community ตรงนี้แหละ จัดชุดใหญ่มาให้สำคัญถึงขนาดมีเมาส์บันจี้ที่จัดสายเมาส์
ครับ
พี่เคยเห็นอันนี้ไหม
เดี๋ยวเออผมผมแกะเลยได้ไหม
แกะเลยได้ครับ คือมันจะสำคัญเวลาเล่นพวก เอฟ พี เอส Sniper ต่างๆ มันจะจัดสายเมาส์ให้พี่อันเนี้ย
มันจะไม่พันวุ่นวายถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ยุคนี้ยุคไฮเทคพี่ อนาคตยุคไฮเตอร์ครับ อืม ไง
เหลือสักไฮไหมไฮยีนอ่ะ
<laughs> นี่วางอย่างนี้ใช่ไหมพี่ เราก็วางบนโต๊ะอย่างนี้ แล้วก็เอาสายเมาส์พาด มันก็จะจัดการสายเมาส์ให้อ่ะแกะอีก
อ๋อ
อ่า
โอเคเข้าใจละ
คือปกติถ้าแบบ
มันก็จะพ่วงไป
อ่าใช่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 
สายกันเป็นอย่างนี้ถ้าคือล็อกไว้อย่างนี้คือจบเลย
ถูก
แล้วมันก็ต้องเสียบไอ้นี่ไว้ด้วยเหรอพี่
เสียบมันจะมีไฟครับพี่ ถ้าพี่ไม่เสียบก็ไม่มีไฟ ไม่เสียบก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเสียบมันก็จะมีไฟ อาร์ จี บี
สวยงาม
สวยงาม
ถ้าเน้นสวยงามเสียบไว้ดีกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เก้าอี้นี่ตัวใหม่ป่ะฮะ
นี่ฮะ ตัวใหม่เลยครับ
จริงเหรอพี่
เป็น ทีที Premium
อ่า
ปกติเราเห็นเก้าอี้ที่เป็นแบบ e-sport ใช่ไหมพี่อาร์ต
ครับ
เก้าอี้ e-sport มันก็จะทรงแบบ racing racing หน่อยเหมือนเบาะรถแข่ง
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาให้เป็นแบบ
เดี๋ยวนะ นี่ไหมเลื่อนมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยอ่ะให้เห็นข้างหน้าโอเค
อ่า นี่
นี่
ให้เป็นแบบออกแนว ergonomic พี่
ฮะ
เพื่อสุขภาพ
อ๋อมันเหมือนก็เก้าอี้ออฟฟิศหน่อยเนาะ
ใช่ แต่มันก็ยังมีโลโก้ที่เป็นแบบ ที ที อืม
นี่นี่
นะ
นี่นี่เนี่ย
ปรับความหนืดได้
เฮ้ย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 โหนอนได้เลยนะเนี่ย
ล็อกได้ ใช่
เฮ้ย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 พี่ ใครน้ำหนักเยอะๆกลัวแบบว่าจะปุ้งปั้งไม่มี
ร้อยห้าสิบโลครับ
โอ้ได้ร้อยห้าสิบโลเลยเหรอครับเฮ้ยนี่ดี
ใช่ครับ หมายถึงน้ำหนักเก้าอี้นะพี่ ร้อยห้าสิบโล
ครับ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 ผม อ๋อไม่ได้ว่าให้ผมร้อยห้าสิบโลไม่ได้เนาะ
หมายถึงคนนั่งนักรับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบโลพี่
อ๋อครับ
อ่า แล้วมันมันสามารถปรับพวกนี้ได้ ก็คือเลื่อนเบาะมาข้างหน้าได้ เผื่อบางคนแบบช่วงระยะขา
แล้วเกิด คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยากซื้อ หนึ่งเซตแบบผมบ้างเนี่ยพี่ต้องไปที่ไหนอะ
ครับ จริงๆ ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลย
ครับ
ฝากช่องทางพี่อาร์ตด้วย
ได้เลยครับยินดีครับ
ที่ช่องทางไหนครับพี่
ช่องทางตอนนี้ถ้าเล่นใน stream เกมก็เป็นช่อง Facebook Art เอง
ครับ
แล้วก็ ภรรยาเข้ามาเล่นด้วยตอนนี้
ครับ
ชื่อช่องว่าแยมโลเอง
ครับผม เดี๋ยวผมจะติดตาม
ดูกันได้ทุกคืนครับเล่นทุกคืนครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตครับ
ขอบคุณครับพี่มนัสครับขอบคุณครับ
ขอให้สนุกกับการ stream และเล่นเกมครับพี่
ขอบคุณมากครับผมจะไปเล่นเลยครับจะไปเดี๋ยวนี้เลยฮะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เลยฮะ
เดี๋ยวนี้เลยฮะ
มันต้องเซตก่อนครับพี่